ก็คงขออนุญาตฝากงาน เทศกาลตำนานคาวบอยมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับจัดวันที่ 11 ถึง 13 ธันวาคม 2563 ครับสระบุรีเป็นจังหวัดที่มีความน่าสนใจทางสภาพธรรมชาติที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับใช้เวลาเดินทางประมาณแค่ชั่วโมงเศษๆเท่านั้นนะครับท่านจะได้สัมผัสกับสภาพบรรยากาศ หนาวเย็นนะครับในช่วงปลายปีนะครับแล้วก็กิจกรรมที่เราเป็นไฮไลท์นะครับในงานที่เราจะมีขึ้นในช่วงปลายปีนะครับก็จะมีการเล่าขานตำนานมวกเหล็กนะครับซึ่ง มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องคาวบอยนะครับเกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงวัวนมนะครับซึ่งภายในงานเนี่ยท่านจะได้สัมผัสกับกิจกรรมต่างๆนะครับของอำเภอมวกเหล็กนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเดินทางไปไหนนะครับช่วงวันที่ 11 ถึง 13 ขอเรียนเชิญที่จังหวัดสระบุรีครับเรามีแหล่งท่องเที่ยวพร้อมมีรีสอร์ทที่หลากหลายในสภาพธรรมชาติไว้รองรับนักท่องเที่ยวและผู้สนใจที่เดินทางมาร่วมชมงานครับ ขอบคุณครับ